เขาบอกว่าห้องที่มีฝ้าหลุมเป็นฮวงจุ้ยร้าย ฝ้าหลุมเป็นสิ่งที่คนยุคใหม่สมัยใหม่นิยม เนื่องจากว่าเป็นการตกแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงามและดูทันสมัย แต่ในแง่ของศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้ว ฝ้าหลุมเปรียบเสมือนคาน การที่เรามีฝ้าหลุมนั่นหมายความว่าเราจะมีคานอยู่ 4 คานกดทับลงมาบนตัวเรา นั่นจะส่งผลให้ 1. ส่งผลเสียในเรื่องของความคิดที่ฟุ้งซ่านเพ้อเจ้อ 2. ส่งผลเสียในเรื่องของสุขภาพ หากมุมของฝ้าหลุมกดทับบริเวณส่วนไหนของร่างกาย มันก็จะส่งผลให้เราเจ็บป่วยในส่วนอวัยวะตรงนั้น เพราะฉะนั้นหากเราจะแก้ไขในแง่ของฮวงจุ้ย วิธีการก็คือปิดฝ้าหลุม แล้วปัญหาต่างๆจะหมดไป สรุปง่ายๆเลยนะครับ เรื่องฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าอยากให้บ้านเราอยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วสบายกาย ก็ลองนำวิธีเหล่านี้ไปปรับใช้ดู เพียงแค่นี้ บ้านของคุณก็จะน่าอยู่และปลอดภัยยิ่งขึ้น ชีวิตของคุณก็จะสดใสยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน